ปฏิบัติ ตามกิจวัตรของเรา ปฏิบัติมาทุกวันทุกวัน เพื่อเป็นเครื่องเพิ่มพูน สติปัญญาของเรา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะใจของเราถ้าปราศสติปราศจากปัญญาแล้ว ใช้การใช้งานไม่ได้ดีเลย จิตจะดีได้จะต้องอาศัยมีคุณธรรมคุณสมบัติ ประจำกำกับในจิตในใจด้วย เหมือนกับรูปร่างกายของคนเรามีแต่รูปร่างเฉยๆถ้าไม่มี คุณธรรมคุณสมบัติ เป็นเครื่อง ประดับบริหารแล้ว มันก็มีเปล่าๆ ซ้ำไม่หนำยังไปใช้ในสิ่งที่ไม่ถูกทาง ให้เป็นโทษเป็นทุกข์ แก่ตัวของตัวเอง แทนที่จะได้ความสุข อย่างนี้ก็มีเป็นจำนวนมาก เราได้พบได้เห็นมามากต่อมากแล้ว เนื่องจาก ไม่มีคุณสมบัติประจำกาย กายเหล่านั้นก็ใช้การใช้งานไม่ได้ ไม่มีคุณสมบัติในคำพูด คำพูดเหล่านั้นก็ไร้ประโยชน์ เป็นคำพูดที่นำทุกข์นำโทษมาสู่ตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นคุณธรรมคุณสมบัตินี้ บัณฑิตทั้งหลายจึงพยายาม สั่งสมอบรม ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ในตนของตน เพราะฉะนั้นบัณฑิตจึงสามารถทำประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนส่วนรวม ทำให้โลกทั้งหลาย มีความจงรักภักดีมีความระลึกถึง เมื่อมีชีวิตอยู่ บัณฑิตเหล่านั้นได้รับความนิยมชมชอบเคารพนับถือจากชาวโลกทั้งปวง เมื่อละอัตภาพไปแล้ว ชาวโลกก็ยังพรรณนาระลึกถึง คุณงามความดี เพราะบัณฑิตเหล่านั้น ได้ช่วยเหลือสัตว์โลก ให้พ้นจากความอุปสรรคต่างๆให้พ้นจากภัยต่างๆ เพราะเหตุนั้น เราทั้งหลายควรฝึกควรฝนอบรมจิตใจของเรา ให้มีคุณธรรมคุณสมบัติ ประจำใจของเรา คุณธรรมที่มีประจำใจของเรา นอกเหนือจากสติ นอกเหนือจากปัญญา เป็นอันว่าไม่มี คนไม่มีสติไม่มีปัญญาแล้วใช้การใช้งานไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายอบรมจิตให้มีสติจึงเป็นการอบรมที่ถูกต้อง เป็นการอบรมที่ประกอบไปด้วย ประโยชน์อันสำคัญยิ่ง สติ คือความระลึกรู้ตัว เรียกว่าระลึกได้เมื่อของที่เราหลงลืม ถ้ามีสติขึ้นมาระลึกได้ มาใช้ได้ไป ได้ประโยชน์ ถ้าสติระลึกไม่ได้แล้ว ก็ไม่มีประโยชน์ ตัวอย่าง เราปิดห้องไว้ ไม่ทราบเอากุญแจไปทิ้งที่ไหน เราก็ไม่สามารถจะเข้าห้องได้ เพราะมันหลงลืมสติ เมื่อเราระลึกได้แล้วไปหยิบเอามาไข เข้าห้องได้สบาย เพราะฉะนั้นความเป็นผู้ไม่มีสติ ถึงแม้ว่าของมีอยู่เหมือนก็ไม่มี บุคคลไม่มีปัญญา ทุกอย่างมันมีแล้วอยู่ในโลก แต่เราไม่มีปัญญาไม่สามารถที่จะ สร้างความสะดวกสบายสร้างความเจริญแก่ตัวของเราเองได้ เมื่อตราบใดคน ผู้มีปัญญาบังเกิดขึ้นในโลก จึงสามารถ จะสร้าง สิ่งเหล่านั้นเพื่ออำนวยให้เกิดความ สุขให้เกิดความเจริญ ทั้งในทางโลกและทั้งในทางธรรม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ก็พระองค์เป็นผู้ที่ ได้ทำประโยชน์ ส่วนพระองค์และประโยชน์ส่วนโลก คุณสมบัติคุณธรรมคุณสมบัติ ของพระองค์ที่เรียกว่าพระพุทธศาสนา คือผลงานของพระองค์ที่พระองค์ได้ทำไว้มีผลปรากฏ อยู่ในโลก ตลอดกาลนาน จนถึงพวกเรา ได้อาศัย ศาสนาคือคุณสมบัติที่พระองค์ได้ทรง เมตตา บัญญัติสั่งสอนไว้ เราพอจะได้อบรมฝึกฝนจิตใจ พอได้มองเห็นหนทางดีและทางไม่ดี ทางผิดและทางถูก แล้ว นำมาอบรมจิตใจของเราให้ตั้งอยู่ในความดีให้ละสิ่งที่ไม่ดี เราได้พ้นจาก ความไม่ดีมาตามลำดับ เราได้ความรู้ความฉลาด ได้ความสงบได้ความสุข ก็เพราะอาศัย แสงธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ส่องทางให้เราเดิน เราได้ดำเนินชีวิตของเรามา ราบรื่นเพราะความดีอันนี้ เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลายควรพยายาม ประพฤติปฏิบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าได้มีความท้อถอย ถึงคราวสงบเราก็อบรมจิตใจของเราให้สงบ เพื่อจะได้มีเรี่ยวมีแรง เพื่อจะได้มีความสุขเกิดขึ้น ถ้าจิตใจกระทบกระเทือนทั้งกลางวันกลางคืน มีความฟุ้งซ่านมีความรำคาญ ทุกข์มันก็เพิ่มทวีมีขึ้นในตัวของเรา ถ้าเรามารักษาจิตใจของเรา ให้ดี ให้รวม ลงสู่พระรัตนตรัย คือพระพุทโธ พระธัมโมพระสังโฆ เราจะเอาพระองค์ใดองค์หนึ่ง เป็นที่พึ่งก็ได้ แต่จะเอาพระ ธัมโมเราก็ระลึกธัมโมธัมโมก็ได้ เราจะระลึกสังโฆสังโฆก็ได้ ก็ล้วนแต่เป็นที่พึ่งของเราทั้งนั้น ล้วนแต่เป็นสิ่งที่มีคุณประโยชน์ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเราอย่างไร เราทั้งหลายอาศัย อาศัยรูปธรรมนามธรรม รูปธรรมได้แก่อัตภาพร่างกาย ปุญญาภิสังขารสังขารปรุงแต่ง ได้ร่างกายอัตภาพมาเป็นมนุษย์โดยอำนาจแห่งบุญกุศลที่เราได้ทำแล้วแต่ปางก่อน เรียกว่าปุพเพกตปุญญตา เราได้กระทำไว้แล้ว จึงได้อัตภาพ อันเป็นมนุษย์ คำว่ามนุษย์ดีกว่าคนนะ มนุษย์มีความหมาย มีความหมายดีกว่าคน แปลว่าจิตใจสูงเรียกว่ามนุษย์ มนุษย์บุคคลใดตั้งอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม ละสิ่งที่ไม่ดีไม่งามจากจิตใจ เรียกว่ามนุษย์มีคุณธรรมสูง เพราะสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนั้น ท่านเปรียบอุปมาเหมือนกับของต่ำช้าเลวทราม ถ้าจิตบุคคลผู้ใดไปอยู่ในสิ่งที่ต่ำ ในสถานที่ต่ำเลวทรามเรียกว่าจิตใจต่ำ แต่มนุษย์ตั้งอยู่ในคุณธรรมอันดีงาม มีทานมีศีลสมาธิปัญญา มีศรัทธาความเพียรในกุศลทั้งหลาย พยายามทำให้สมบูรณ์ บริบูรณ์ขึ้นในตัวของเรา ก็ชื่อว่า เราได้สั่งสมคุณงามความดี ควรทำความปลื้มใจดีใจ อบรมจิตใจของเราให้อยู่ในความดีแล้วระลึกพระธรรมเป็นที่พึ่ง ที่กล่าวมานี้ล้วนแต่พระธรรมที่เราปฏิบัติศีล ก็นั่นแหละเป็นธรรมโมทั้งนั้นทาน ที่เราบริจาคทำบุญทนุบำรุง วัดวาทุกวันทุกวัน ก็ล้วนแต่เราสร้างที่พึ่งแก่ตัวของเราเอง เราไม่ได้กล่าวว่า ธัมมังสรณังคัจฉามิเปล่าๆเราถึงพระธรรมคือฐานการปฏิบัติ ปรากฏชัดในจิตใจของเราจริงๆเราได้ถึงศีล ความสำรวมกายสำรวมวาจา ไปไหนมาไหนอยู่ที่ไหน เราระลึกว่าเราเป็นชาวพุทธ เรามีครูมีอาจารย์มีวัดมีวา ได้ศึกษาได้ประพฤติปฏิบัติฝึกหัดอบรม เราได้สำรวมแล้วซึ่งกายวาจาศึกษา คุณงามความดีศักดิ์ศรีของเราชาวพุทธไว้ ด้วยการกระทำดีและโดยการพูดแต่สิ่งที่ดี การละสิ่งไม่ดีสำรวมระวังทำแต่สิ่งที่ดีก็ชื่อว่าเป็นผู้มีศีล เป็นผู้มีสติสังวรสำรวม จิตใจของเรา ระลึกถึง ความดีที่ประพฤติปฏิบัติมาและกำลังประพฤติปฏิบัติอยู่ ที่เราได้รับ ความพ้นภัยพ้นเวรไม่มี เวรไม่มีภัย เกิดขึ้นในจิตใจของเรา เราระลึกถึงความดีที่เราได้ประพฤติได้ปฏิบัติ จิตใจของเราก็มีความสงบเย็นสนิทสบาย เพราะไม่มีภัยเกิดขึ้นระลึกไม่เกิดเศร้าหมองจิตใจของเราเพราะการกระทำ ของเราเอง ทำให้จิตใจเบิกบานนี่ก็เป็นพระธรรมคุณธรรม ยิ่งเราภาวนาภาวนาระลึก คุณพระธรรมโดยย่อๆรวมจิตให้สงบเพียงแต่ออกนามว่าธัมโมเท่านั้น ระลึกธัมโมในใจระลึกธัมโมธัมโมก็ได้ เหมือนกับเราระลึกพุทโธเนี่ย แล้วระลึกสังโฆสังโฆก็ได้ สังโฆอยู่ที่ไหน สังโฆก็อยู่ในตัวของเรา สุปฏิปันโนใครเล่าเป็นผู้ปฏิบัติดี ถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติดีก็มีอยู่ในตัวของเรา เพราะฉะนั้นที่เรานั่งโดยดีระลึก บริกรรมธรรมภาวนาปฏิบัติ ด้วยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส เจริญรอยตาม ปฏิปทาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์พาเราประพฤติปฏิบัติ อย่างไรเราก็ทำตามอย่างนั้นก็เป็นสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดี ผู้ว่าง่ายสอนง่ายอยู่ในธรรมคำสอน ของพระองค์โดยความเคารพก็ชื่อว่าพระสงฆ์สาวกของพระองค์ เรียกว่าเอสะภควโตสาวกสังโฆพระองค์ทรง รับรองนั้นนี่แหละเป็นสาวกของเรา เราจะไปดูเห็นที่ไหนก็ดูที่เราปฏิบัติดีนี่ เมื่อเราปฏิบัติดีแล้วกายของเราก็ดีจิตใจของเราก็ดี ก็เห็นความดีชัด เราก็ไม่สงสัย ที่พึ่งของเรามีอยู่แล้ว คือสังโฆสุปฏิปันโนเราปฏิบัติดี อุชุปฏิปันโนเราปฏิบัติตรง ตรงที่ไหนล่ะความเห็นของเราตรงถูกต้อง ตามหลักคำสอนของพระองค์ พระองค์ให้ละสิ่งที่ไม่ดีเราก็ละจริงๆมันก็ตรงที่พระพุทธเจ้าทรงบอก พระองค์ให้ทำเราก็ได้ทำจริงๆมันก็ตรง กับความเห็นของพระองค์ ตรงเราตรงอยู่ตรงศีล อยู่ที่สมาธิอยู่ที่ปัญญาที่เราพิจารณา ปลดเปลื้องตัวของเราออกจากสิ่งที่วุ่นวาย ให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ให้เกิดความสงบ ความสุข เราทำจริงๆก็ต้องตรงจริง เรียกว่าอุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรงคือกายของเราก็ ตรงในอยู่ในศีล วาจาของเราก็ตรงอยู่ในศีล จิตใจของเราก็ตั้งมั่นอยู่ในสมาธิ ลึกทำคำบริกรรมมีสติคุ้มครองรักษา ปัญญาของเราก็สอดส่อง คอยปกป้อง เมื่อมันผิดทาง เราก็แก้ไขให้มันถูก เมื่อมันถูกทางเราก็กำกับเล็งไปให้ดำเนินไปด้วยดี เรียกว่าเป็นผู้ปฏิบัติ ตรง ญายะปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงธรรม เรากำลังภาวนาเพื่อให้ถึงความสงบเราพยายามละความวุ่นวายความฟุ้งซ่านความรำคาญจากจิตจากใจ เราพยายามที่จะรวบรวมกำลังใจของเราให้สงบ เป็นหนึ่งแน่วแน่ ให้ถึงซึ่งความสงบ ที่เราปล่อยวางอารมณ์หยาบหยาบ มาตามลำดับ ความทุกข์หยาบหยาบมันก็หมดไปด้วย เรามามีอารมณ์อย่างละเอียดความสุขอย่างละเอียดก็เกิดขึ้น ความสงบแน่วแน่ ความสุขอันแน่วแน่ก็ปรากฏขึ้นแก่ตัวของเรา ความปลอดโปร่งในจิตในใจความสบายในใจ ย่อมปรากฏขึ้น ชัดสำหรับเราผู้ประพฤติและปฏิบัติ เราได้ถึงแล้วซึ่งความสงบ เพราะฉะนั้นญายะปฏิปันโนเราปฏิบัติ พยายามเพื่อให้ถึงความสงบเราก็ได้ปฏิบัติอยู่อย่างนั้น สามีจิปฏิปันโนปฏิบัติชอบ เพราะอาศัยจิตเราก็มีความเห็นชอบ ความเพียรที่เราพยายามพยายามปฏิบัติอย่างนี้มันก็ชอบ ความระลึกของเราก็ชอบ ตลอดถึง ความตั้งใจของเราก็ชอบ แม่อยู่ที่ไหนหรอก สังโฆสังโฆก็อยู่ที่เราปฏิบัติชอบ เราได้ยึดสิ่งที่เป็นสาระสรณะที่พึ่งของเรา อย่างมั่นคงเรามีที่พึ่งแล้ว เราไม่ต้องทุกข์เดือดร้อน เรามีที่พึ่ง ได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มาเป็นที่พึ่งของเรา ถ้าผู้ใดได้เข้า ถึงที่พึ่งชนิดแล้วชื่อว่าเป็นผู้ดับทุกข์ทั้งปวง เมื่อเราได้ที่พึ่งเราก็ปฏิบัติ จิตใจของเรา ให้รู้เห็นของจริงจะเรียกว่า อริย ธรรม คือธรรมอันประเสริฐ ธรรมอันประเสริฐก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนอีกแหละ มรรค การปฏิบัติที่เรากำลังทำอยู่นี่เป็นมรรค ศีลก็เป็นมรรคสมาธิก็เป็นมรรค เราดำเนินนะนี่ ความพิจารณาสอดส่อง ให้รู้กาย เหมือนกับเราสวดเมื่อกี้นี่ มีส่วนต่างๆของกายเราก็สอดส่องดูดูให้รู้ความจริง ทำให้จิตใจของเรา สงบเย็น เพราะเรารู้ความจริง เห็นกายสักแต่ว่ากาย เราไม่ได้หมายมั่น เป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์บุคคลเราเขา เมื่อเราสอดส่องดูรู้เห็นอยู่อย่างนี้ จิตใจของเราก็ยิ่งเบายิ่งสงบนะ ความหลงความ เพลิดเพลินในสิ่งเหล่านั้น ถูกทำลายไปเพราะเรามารู้ความจริง คนที่ได้มัวเมาเข้าใจว่ามีความสุข เพลิดเพลินในกาย เพราะอาศัยความหลงไม่ใช่ความรู้จริง เพราะความรู้จำจาก คนอื่นเขาหลอก นึกว่าเราได้สิ่งที่ดี หารู้ว่าเราได้สิ่งที่ ทุกข์ เพราะความแก่ ชราความฆ่ามันก็อยู่ในสรีระอัตภาพร่างกายอันนี้ เมื่อก็เราสวดไปแล้ว ให้เราพิจารณาทุกวันทุกวันไม่ใช่พิจารณาครั้งเดียวคราวเดียว หรือพิจารณาเนืองเนือง ตลอดเวลา ถ้าเราอยากได้ความสุขเราอยากได้ ความฉลาด เราต้องพิจารณาเห็นความจริง ไม่ใช่พระพุทธเจ้ามองดูอัตภาพในแง่ทุกข์ในแง่โทษในแง่ร้าย มองดูในแง่ความจริง เพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ถ้าเรานี่เราพิจารณา จนถึงธาตุแท้ของรูปจริงๆแล้ว เราก็จะเห็นชัดตามธรรมคำสอนของพระองค์ ไม่ขัดค้านพระองค์เลย ยิ่งเคารพยิ่งเลื่อมใสในพระองค์พระองค์ สามารถจะเปิดเผยความจริง ที่สลับซับซ้อนอยู่ใน สิ่งที่หลอก ให้เราหลง มานับภพนับชาติไม่ถ้วน ที่มนุษย์สัตว์ทั้งหลายมีความหลง เพลิดเพลินสำคัญว่า เราได้ความสุข แท้ที่จริง สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องบีบบังคับ ให้เรา ดิ้นรน ให้เราสงบไม่ได้ จะปฏิบัติสมาธิทำจิตใจให้สงบ สักครู่หนึ่งขณะหนึ่งมันก็บีบบังคับแวดล้อม ให้เกิดความ อึดอัดใจให้เกิดความไม่สบายใจให้เกิดความฟุ้งซ่านรำคาญไม่ให้จิตใจสงบ ก็กวนอยู่ตลอดเวลา ให้เจ็บให้ปวดรวดร้าวไปร้อยแปด ทางจิตใจให้เกิดความฟุ้งซ่านความรำคาญทางร่างกายก็ก่อกวน เดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวเหน็บเดี๋ยวชาอยู่ ทางกิเลสก็ก่อกวนให้งกง่วงเหงาหานอนขี้เกียจขี้คร้าน มันมีอยู่อย่างนั้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ให้เกิดสติเกิดปัญญา อันผ่องใสสะอาดหมดจด เรามารู้สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้จิตใจของเราบริสุทธิ์ เรามาศึกษาเราไม่ต้องกลัวเราไม่ต้อง เกรง เรามาศึกษาหาความจริง เวลาทุกข์มันเกิดขึ้นเราก็พอใจ ว่าดีแล้วมันเกิดขึ้นเราจะได้รู้ทุกข์ เราจะได้เรียนทุกข์เป็นของจริงพระพุทธเจ้าพระองค์รู้ทุกข์พระองค์จึงพ้นจากทุกข์ เรายังไม่รู้ทุกข์ตามความจริงเราจึงไม่สามารถที่จะพ้นได้ เพราะฉะนั้นอริยสัจของจริงมันเกิดขึ้นให้เราดูแล้ว เราจะสลัดหนีไปไหน เราก็ต้องดูมันอยู่นี่แหละ มันทุกข์จริงๆเลย ถ้าเราไม่ทุกข์จะไม่ได้เลย เราจะนั่งอยู่ปกติ ไม่ทำความรำคาญเคืองในจิตในใจนั้น ตั้งใจภาวนาให้สงบเย็นในใจไม่ได้เลย ทำไมจะไปยุ่งเกี่ยว นั่งให้ชนะทุกข์นี่จะไม่ได้เลย ทำไมมันจะให้ครอบงำจิตใจของเราจิตกับ ทุกข์นี่ไม่ใช่อันเดียวกัน นี่ถ้าเราจะเอาชนะ คู่ข้าศึก อริยสัจจะแปลว่าความจริงอย่างไม่มีข้าศึก เดี๋ยวนี้จิตใจของเรายังมีข้าศึกอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีความเพียรความพยายามความอดทนไม่ชนะข้าศึก ที่มันครอบงำเราอยู่ เพราะฉะนั้นข้าศึกเหล่านั้น มันไม่ได้กลัวที่เรารู้จัก อันนี้ทุกข์อันนี้เหตุให้ทุกข์เกิดเพียงจำอย่างเดียว แต่มันกลัวบุคคลมีความ ความอดทน กิเลสมันกลัว ทุกข์มันกลัว มันกลัวบุคคลผู้มีความเพียรพยายามดี มันกลัวบุคคลผู้มีสติดีเพราะฉะนั้นมันค่อยขัดขวาง สติของเราค่อยพยายามทำลายสติของเราไม่ให้ ระลึก ต่อเนื่องกันให้เราหลงหลงลืมลืม เพราะมันจะทำลายมัน เพราะสตินี่เป็น อาวุธอย่างสำคัญที่สุด กำจัดตัวรากเหง้าเข้ามูลกิเลสคือความหลง ยิ่งปัญญาแล้วก็เป็น อาวุธที่ชะกันอย่างสำคัญสุดยอด สามารถต่อสู้กับข้าศึกคือคือความโง่ ชนะความโง่คืออวิชชาได้ เพราะฉะนั้นมันจึงขัดขวางไม่ไม่อยากให้ปัญญาเกิดขึ้นเพราะมันจะประหารชีวิตกิเลส กิเลสจึงต่อสู้เราอย่างเต็มที่ ถ้าเรารู้เท่าไม่ถึงการก็นึกว่า กิเลสกับเราเลยเป็นอันเดียวกัน เราเลยไปสวามิภักดิ์ต่อกับกิเลส จงรักภักดีกับกิเลส นำดอกไม้ธูปเทียนไปสักการะมัน มันก็เลยมีบทบาท มีบทบาทเป็นใหญ่ บัญชาการ เหนือจิตใจของเรา มันอยากจูงไปให้เกิดความมัวเมาความลุ่มหลง ที่ไม่มีสติในตรงไหนที่ทำให้ ไม่มีสติมันก็จะพาไปตรงนั้นที่ทำให้หลง ตรงไหนที่ทำไม่ให้มีสมาธิมันก็จะดึงจูงไปฉะนั้น ไม่มีความเพียรไม่มีความอดทนมันก็จะ ปิ้นปอกหลอกลวงพาเรา ไปร้อยแปด เพราะฉะนั้นเราอย่าตาม แต่อย่าไปเชื่อกิเลส เราเชื่อธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า แล้วมาบริกรรมธรรมภาวนาทำจิตใจของเรา ให้รวมสู่เป็นหนึ่งให้เกิดความสงบตั้งมั่น ดังอธิบายธรรมะมาวันนี้สมควรแก่เวลาหยุด ติ